ถ้าเราตัดการยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวนี้ได้เด็ดขาด เนี่ยมันก็เห็นสักแต่ว่า ไอ้พวกบุญอะไรก็มีอยู่บาปก็ยังอยู่ของมันแหละมันเตรียมสนองไอ้พวก อินทรีย์เราตั้งอยู่นะมันยังสนองอยู่ ฌานสมาธิก็ยังสนองอยู่ แต่การตัดอุปทานตรงนั้นน่ะ นะมันขาดลงแล้ว ผู้เจริญวิปัสสนาต้องค่อยเจริญวิปัสสนาแล้วล้วนต้องวิปัสสนานำหน้าคือปัญญานำหน้าก็คือการตัดซะก่อน ตัดตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่กายมนุษย์เลยกายมนุษย์เลยล่ะ เรามีสัมปชัญญะมีสติที่กายมนุษย์เนี่ยมันจะค่อยๆค่อยๆกระตุ้นกระเตือนค่อยๆตัด ถ้าเรารู้เฉยๆเนี่ยมันยังบางเบามันยังเป็นไปตามอารมณ์ได้แต่ถ้ามีความรู้สึกปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนกับรู้ชัดเข้าไปมันก็จะเข้าไปตัด ยิ่งสามารถทำอารมณ์จะเข้าเข้าสู่ส่วนละเอียดได้แล้วนะความรู้สึกคมชัดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเพลิดเพลินในการยืน ในการเดินในการนั่งพูดกินดื่มเคี้ยวเล็มได้ชัดเจนจะมีสัมปชัญญะในการตัดได้ชัดเจน นะเพราะนั้นบอกว่าพวกเจริญสมถะนี่ยังยังให้รู้ว่ากายเคลื่อนไหวใจคิดนึกเนี่ยยังเป็นสมถะอยู่ รู้เฉยๆแต่เมื่อรู้ชัดเมื่อไหร่แล้วก็มันจะค่อยๆตัด การยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ การที่รู้จะรู้ชัดได้ต้องอาศัยความรู้สึกก็คือสัมปชาโน สติมา อาตาปีสัมปชาโนสติมาต้องมีสัมปชาโนเข้ามาด้วยนะ สัมปชาโนก็เกิดจากการที่เรียกว่าเรา เจริญสัมปชัญญะก่อนให้มีสัมปชัญญะก่อนทำความสัมปชัญญะตั้งแต่กายกายหยาบนะอย่างที่อธิบายให้ฟังในคลิปต้นๆยกมือขึ้นสักนาทีหนึ่งขึ้นไปในอากาศแล้วก็ปล่อยมาจะมีเลือดฉีด เลือดฉีดวูบลงมาในความความรู้สึกตัวนั้นหรือเอา เป่าพัดลมเป่าถูกตัวหรืออาบน้ำเย็นจะมีความรู้สึกวูบหนึ่งหายไป หรืออารมณ์ปากเนี่ยเป่าที่แขนเนี่ยจะมีความรู้สึกลมกระทบลมกระทบไปก็เกิดความรู้สึกวูบหนึ่งตัววูบหนึ่งนั่นแหละก็คือความรู้สึก ตัวนั้นถ้าเราทำมากๆทำให้เกิดชัดเจนขึ้น หรือดูความรู้สึกที่ลมหายใจกระทบที่ปลายจมูกหรือกำไม้กำมือมีความรู้สึกที่อุ้งมือ ตัวนี้เองเนี่ยจะเป็นตัวทำลายอัตตา ทำลายการยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวนี้ให้เห็นเป็นสักแต่ว่า ก็ผู้ใดเห็นสุขด้วยความเป็นทุกข์ นี่เป็นการฝืนก่อน ฝืนอารมณ์จิตไอ้ที่เราชอบเราอะไรแต่มีอะไรที่เรายินดีเนี่ย เราฝืนไม่ทำเราฝืน ฝืนใจอ่ะ จนกระทั่งมันเฉยเฉย เห็นทุกข์มันดังสอนบักที่ล่างไอ้การทำความชั่วการคิดชั่วพูดชั่ว นะ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีแหละมันทำให้เกิดทุกข์สังคมไม่ยอมรับ เห็นความถือมั่นในอทุกขมสุขก็คืออย่างเช่นเราทำ จิตให้เป็นฌานเนี่ย จนก็เข้าถึงอัตตา ถ้าเราเข้าถ้าเป็นโลกิยะมันจะเข้าไปยึด แต่ถ้าเรามีสัมมัญญะเข้าไปนะมันก็จะเข้าไปตัดการยึดมั่นถือมั่นนั้น ที่คมชัดไปเรื่อยๆตามลำดับ จนกระทั่ง แยกส่วนกันให้เห็นเป็นสักแต่ว่า ก็ถ้าใครสามารถทำนี่ละเห็นสุขโดยความเป็นทุกข์เห็นทุกข์เป็นดังศรปักที่ล่างเห็นความถือมั่นในอทุกขมสุข ว่าไม่ใช่ตัวเราของเราบุคคลผู้นั้นจะติดอยู่ในโลกอย่างไรด้วยกิเลสอะไร นิโรธเนี่ยมันจะต้อง ทำความรู้สึกถ้าวิปัสสนานำหน้าจะเห็นรูปนามเกิดดับมาทีแรกแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนืองๆเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยจากหยาบไปสู่ละเอียดความรู้สึกจากหยาบไปสู่ละเอียดเนี่ย ถึงได้บอกว่ารู้อย่างหนึ่ง เป็นเรื่องของสมถะ แต่รู้สึกอีกอย่างหนึ่ง เป็นเรื่องที่เราจะเริ่มต้นนะ ใช้ใบเลื่อยหรือใช้จะใช้อารมณ์วิปัสสนาแล้ว และพอเราจับหยาบไปหาละเอียดเนี่ยเราเห็นรูปดับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดับเนี่ย ดับการยึดมั่นถือมั่นใน ในส่วนที่เป็น มหาภูตรูปเนี่ยเวทนาก็หยาบหยาบเนี่ยจิตหยาบเนี่ยพอไปสู่ส่วนละเอียดปุ๊บความนึกคิดอะไรแต่มีอะไรเวทนาก็ดับความเจ็บปวดเมื่อยอะไรแต่มีอะไรก็ดับการปล่อยวางร่างกายนั่งเบาสบาย มันก็ยังเป็นอัตตาอยู่แล้วก็เราก็เข้าไปละเอียดเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตัวปรมัตถมันแล้วก็ตัด การยึดมั่นถือมั่นออก พอตัดได้ปุ๊บก็นิโรธก็ปรากฏขึ้น เริ่มตั้งแต่ก็ว่าเริ่มตั้งแต่ในตำราว่าเริ่มตั้งแต่อนาคามีบุคคลอนาคามีบุคคลเนี่ย จิตใจเนี่ยมันคล้ายๆว่า สะอาดมาก นะมันก็ยังเหลือที่รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาแค่นั้นเอง ถ้าทำลายอวิชชาได้เมื่อไหร่ก็เป็นพระอรหันต์